โอ้ย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องอะไร จำไม่ได้
โฟไฟสีรถ
โฟไฟปรับแรงยาวนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โอเคนะครับน้องผมจะประกอบรถให้ดูกันนะครับซึ่ง อ๋อช่างมันเถอะอันนี้คือผมซ่อมมานานมากเลยนะครับ มันยังขับเคลื่อนไปไหนไม่ได้เลย
ใช่ สตาร์ทยังไม่ติดด้วย
ใช่มันยังสตาร์ทไม่ติดเลย มา เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมลอง
ก็หา
โอ้ยติดสิ ใส่เกียร์ก่อน
ห้องน้ำไอ้นั่นด้วยพี่โห
ใส่เกียร์เลย
ห้องน้ำสีเขียวอ่ะพี่โห
ไม่เอา
ไม่มีล้อมันจะขับเคลื่อนได้ไงอ่ะ
อะไรจริง ติดแล้ว ตอนนี้ผมจะไปเคลียร์กับคนคนที่เล่นบอลอะไรก็ไม่รู้นะครับ แม่ย่าเล่นอะไรอ่ะ อย่าอย่าอย่าเตะแรงนะพี่พี่เล่นเกมอยู่ โอเคนะครับผมเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ
อ๋อจมดินพี่โฟ
เมื่อกี้ผมอาจลืมปิดไมค์ฮะ
ล้อจมดิน
โอ้ น้องน้องผมจมดินนะครับ
ไม่ใช่ล้อไอ้รถคันเนี้ยมันเอาล้อไปจมดินเลยน่ะ
เออน้องไฟก็หยิบขึ้นมาก่อนหยิบขึ้นมาก่อน
หยิบขึ้นเร็วโอเคไป
โอ้ยออกไม่ได้
ได้กันมาประกอบรถ
ก็ อันนี้น่าจะฝารถตู้เอ้ยประตูรถตู้
ปึ๊บ
ประกอบเลย
รถตู้มันคันสีเหลืองนะพี่โฟ
อืม แต่ตอนเนี้ยตอนกลางคืนโคตรแหลกเลยนะครับนี่ผมถ่ายคลิปจริงแหลก
ไม่มันไม่เห็นแหลกเลย
ไม่ว่าถ่ายคลิปแล้วมันแหลกไง
เอาพอจะดึงรถออกมาพอจะ จะดึง
อาจจะถ่ายไปประมาณห้าสิบหรือหนึ่งชั่วโมง ก็รอดูกันนะครับผมจะไม่ตัดอะไรเลย หรือไม่ก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนคลิปพี่บี้อ่ะ เอาเราพวกขึ้นมาได้ไงน่ะ
แล้วขึ้นขึ้นที่ไหนเฮ้ยพี่โบขึ้นไปได้ไงอ๋อพี่โบนั่ง
อืม
ก็มันมีตอนแต่
โอเคนะครับ
ไม่ขอไปเอา
โอ้ยุงเยอะ น้องผมจะไปเอาเครื่องยนต์ซึ่ง น้องผมกับผมไม่มี Discord มันเรียกง่ายๆคือมันสมัครไม่ได้ โอ้ยน้องเมย่านี่ก็
Oh my god.
รอแป๊บนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ตอนนี้ผมเคลียร์กับน้อง ไม่อยากเตะแรง หรือว่าเราจะเล่นแมปอะไรดีนะครับ แมปพายุไหม แมปอะไรอ่ะ
แบบนี้เนี่ยพี่บัว
อืม
เราถ่ายคลิปมาแล้วแล้วเราเปลี่ยนแบบแบบมันก็ไม่ได้แล้ว
จะมาเล่นให้ครบหนึ่งร้อยแมปกัน
มาได้เครื่องยนต์มาแล้ว อ่าเราได้เครื่องยนต์มาแล้ว
โอเค น้องไฟต้องพูดดังๆหน่อยนะ
โอเค
มันอาจจะไม่ได้ยิน
โอเค
ตอนนี้เรา เอ่อ
โอ้โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ฮะ
เราตั้งแต่มืดจนเช้าอ่ะ
ไม่เปลี่ยน
โอ้แสงพิฆาตดวงตา
โอ้ เดี๋ยวพวกน้องปรับสุดดู ว้าวบรรยากาศสวยเกิน
พี่บัวดูของไฟสิไม่ปรับ
ดินเนี่ยกลายเป็นเกือบกลายเป็นพิเศษแล้ว สายสายสายพวกผู้ผิดอุ้ยมีเงาด้วย ผมหาเงาของตัวเองเจอ เจอแต่เงาไว้ โอเค ซึ่งผมกับน้องไฟไม่ได้แนะนำตัวกันเลย ซึ่งได้ยิน แต่ชื่อน้องไฟน้องไฟก็คือน่าจะรู้ชื่อน้องผมด้วย
งั้นแล้วอันนี้ก็จะเป็น
ไฟ
คลิปแรกเลยเราจะเอาไปลง TikTok กันใช่ไหม
เอ่อไม่ใช่
เอาลง TikTok หรือ
TikTok มันจะตัดช่วงเป็นลง TikTok ช่วงเด็ดๆไง
เออ
เฮ้ยบอกพวกน้องไฟ
อะไร อุ้ย
โอเคอย่างน้อยก็ออกมาแล้ว
เอ็มเคยต่อตัวไหม
โอเค ออกมาได้แล้วเย้ ซึ่งมันอาจจะเป็นคลิป
งั้นเราก็จะเอาเครื่องยนต์ออก
คลิปที่ผมเอา ถ่ายกับน้องเป็นคลิปแรกนะครับ
แต่มัน
ซึ่งน่าจะเคยเห็น
มันคือคลิปคลิปที่แบบพากเสียงเลยอ่ะ
ไม่
คลิป
พากเสียงแบบ ไม่ใช่พากเสียงที่หลังเหมือนตอนที่ผมสอนโหลดเกมสไปเดอร์แมนนะ
มันคลิปแรกที่เล่นเกมอ่ะเข้าใจไหม
แต่ ใช่
ที่เล่นเกมแล้วก็พากเสียง
เฮ้ย
สีลบ ไปทำไม
มีเครื่องยนต์ไหมอ่ะ
เครื่องยนต์เนี่ยจมอยู่เนี่ย ให้เอาออกมาไม่ได้น่ะ โอ้ช่วยกันยกรถหน่อย ตอนแรกเคยก็ไม่อยากจะยกรถแต่ทำไมตอนนี้เคยอยากวะเนี่ย
โอเค
ไม่รู้ไปตรงไหน
มันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
อืม
ใส่เกียร์ไปเลย อันนี้สตาร์ทไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่สตาร์ทไม่ติด ไม่มีน้ำมัน
อุ้ย รถเราไปอะนี่ไง อืม ที่เราต้องการ จะเอา
ปุ่ม ปุ่มมาด้วยนะ จะได้รู้ว่ามันกดตรงไหนบ้าง แต่คนเพิ่งเล่นไง
อือหือ ผมไปเตรียมของมาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวพวกเอาไม้ไปใส่หลังรถก่อน น้องไฟรถ ทำไมรถกลายเป็นสภาพเดิมอะ
หืม
จากรถสภาพโสกังตอนนี้มันก็โสกังเหมือนเดิมอะ
อือหือ
มันโสกังแต่น้ำมันยังเหมือนเดิม
ลมสองสุภาพสตาร์อันนี้มันมันสตาร์ทติดไหมไม่คุณลองยัง
อืม
สตาร์ทติดไหมไม่คุณลองยัง
อะไรอยู่
Do they know we, we got the film crew on
โอ้
อันเนี้ยมันไม่ต้องการเครื่องยนต์นะโห
ชิโร่โกโกโก ฮะ
เรามีโคตรดีมันไม่ต้องการเครื่องยนต์
ไม่ต้องการอะไรอ่ะ
มันอันแค่ใส่เครื่องยนต์อันนึงแล้วมันก็ไม่มีที่ให้ใส่อะ แค่แค่นี้ก็ไม่ต้องการ
โอ้โหยังสตาร์ทมันไม่ติดเลย โอ้ต้องไป
เอ้ยบัวได้เข้าไปยัง
เข้าไปแล้ว
ไม่เก็บของคนดู หมายถึงอันเนี้ย
About four miles.
เกือบ
โอ้เขายังไม่ได้ใส่เครื่อง
เกือบ เกือบ
ไม่โคตรพูดเสียงดัง ย้าย
มันไม่มีเครื่องยนต์ เล
We got the film crew on board.
ย โอเคเนาะเราจะพึ่งคันไหนได้บ้างเนี่ย แปดนาทีก็
เราก็พึ่งการเดินสิ
แปดนาทีก็ยัง ก็ยังไม่ใช่ หลักการ
ปัญหา
หลักการที่ผม หลักการของ YouTube บางคนก็ เอ่อ อย่างเช่นดาฟักบูมนะครับ ก็สามนาที อันนี้ผมล่อไปแปดนาทีแล้ว
ที่ดีอ่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนไลฟ์สดอ่ะ นะ
ใช่
เดี๋ยวนะเราต้องพึ่งการเดินแล้วอ่ะพี่โฟ
วัวเดินอยู่ละ
แต่ถ้าเคยสตาร์ทรถติดแล้วเดี๋ยวเขามารับนะ
วัวจะเดินไปฝั่งขวา ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ไม่ใช่ขวาง
ฟัง เฮ้ยก็จะเดินไปฟังของของ
นี่นี่ ผมนี่ผมไม่พึ่งอะไรอะตอนนี้ มีคาตานะผมใช้ ถ้ามีรถบ้านผมก็เอา เฮ้ย วัวสงสัยว่าวัวจะไปผิดทาง
เออไม่พอไปผิดทาง
โอ้เดินมาโคตรไกล
ไม่ใส่ของมากหรอก
ถ้ามันเร่ง speed เหมือน ที พี เอส เอ็กซ์ พี พี ได้วัวคงเดินไปถึงบ้านแม่มั้งนะ ไม่ต้องสนอะไรเหมือน God of War
อุ้ยล้อ
ทุกคนเคยเล่น God of War ใน พี พี เอส เอ พี พี ไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่ต้อง
โอ้เชื่อมต่อเน็ตอีกครั้ง
ไม่รู้จะเชื่อมต่อทำไมก็ก็ช่างเถอะ ซึ่งไม่มีคนซ่อมรถให้ผมเลยอะเฮ้ย เดินไปอย่างเดียวก็ได้ เกมอะไรอะ ห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรเก้าเมตรหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน
ไม่ไม่โฟไม่โฟรู้ไหมว่าไม่โฟไปสี่ร้อยเมตรแล้วพี่โฟก็สามพันหก เย้ไฟกลับมาแล้วพี่โฟ พี่โฟไม่ต้องลำบากนะ
ลำบากลำบากเลยอะ
เอ้าเอ้าน้องน้องไปฟิวไปไหนแล้วน่ะเอาใครมาน่ะ นี่ใครอ่ะ
ใครอ่ะ ใครวะเนี่ย น้องผม น่าจะเข้าผิดเซิร์ฟนะครับ
บายบายบาย
อยู่ๆเขาก็บอกว่า เข้าไปได้ไง
ผมมาอยู่ที่เซิร์ฟไหนผมอยากเล่นคนเดียว แต่ พี่โฟออกมาเล่นกับใครไหม
เอาข้าวผัด
ฮะ
โอเคนะครับ
หลวงซื้อมาเอาอ่ะ
โอเค
มีเฟส
เอาใส่จานเหรอ ไม่ใส่หรอ
ใส่
ฮะ
ใส่
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่จาน
อ้า อ้า
ร้อน
ร้อน
ร้อนเหรอ
ใส่เครื่องเปล่า
โดนโดน
ใส่ตาใส่
ฮะ
ใส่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 
ให้หน่อย ใส่จานด้วย
เอาสกิดบ
ฮ่า
เอาเอาใส่จานดีกว่า
โอเคนะครับผมจะ
เอา
เอาไปมา
ไม่เล่น
ไม่เอา
ผมจะไม่เล่นแบบอะไรแล้วผมจะเล่นแบบพายุ
ไม่เอาใครเข้าไม่ได้
พายุอะที่มันเป็นภัยพิบัติอะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเล่น
โอเค
ซึ่งเพื่อนผมนะครับติด Brookhaven ขนาดไหนก็ไม่รู้ เพื่อนที่ add ผมมาเนี่ย เล่นกันสองสามคนนั่นแหละ แต่ชิว จะบอกแล้วมันคือไวรัสอะไรอ่ะ อืม
เกเร แต่มันมาสกิบิโดไปแล้ว
อื ม
อือหือสกิบิดี สร้างสกิบิดีบิดีโอ
แต่มันไม่เกิดนะครับ น่าจะหิว
ตาปิดประตู เตอเอ๋ยต้อง
ผม
ปิดประตูเพื่อนเสียหาย
เออ น่าจะลืมเปลี่ยนตัวละครนะครับช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตาหน้า
ตูตา ถ้าเราเรา ก็ขึ้นที่สูงไปก่อนพี่โฟ ขึ้นที่สูงเร็ว
กำลังขึ้นอยู่แต่ที่สูงมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ มันสูงสุดได้แค่นั้น ไม่ เอา ถ้าเป็นภัยพิบัติน้ำท่วมนี่มันชิบหายเลยนะ
ไม่เป็นไรน้ำน้ำท่วมแค่นั้นมันก็อยู่รอดแล้วพี่โฟ พูดจริง งั้นน้องไฟอยู่ตรงนี้ก่อน
ถ้าเป็นฟ้าผ่าก็
ก็สกิปเลยโอ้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 
โอเคนะครับ
โอ้โป่งไม่ตาย
แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย
พี่โฟเห็นเห็นเส้นไหมพี่โฟเล็งดีๆแล้วพี่โฟก็กระโดดลงไปเลย
ตรงนี้
อุ้ยทำไมมันเปรี้ยวจัง โอ้ย
โอเคนั่งสวัสดีเพื่อน
เพื่อนเพื่อนไม่อยากนั่งกับคน
ที่อยู่ประเทศเกแลนด์
อุ้ยพี่โฟพี่โฟ วันก่อนมันนั่งได้สกิปปิดแล้ว เอ้า มันมีที่ให้ลงอยู่พี่โฟอย่าดูนั่นโอ้ยมามามันอันตรายเอาพี่โฟลงไปแล้ว
มันอันตรายตรงนี้เนี่ยมันแรง โอ้ มาไม่ค่อยไปกินข้างบนกัน
ค่อยกับพอกัน
แสบคออ้าว
ตามค่อยขอกินข้างล่างได้ไหม อยากกินข้างล่างไม่เอาให้อยากได้จานเนี่ย
อืม อืม
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เข้ากันนะ
ไม่แต่ไม่อยากได้จานนี้
แตงกวาแล้วของตกแต่งกูไปกินข้างล่างดีฝ่า
มามามา
อืม
โอ้
เรากินน้ำ
เอา อะไรอีกครับเนี่ย เธอปิดโทรศัพท์ไม่ค่อยปิดโทรศัพท์